สวัสดีครับพบกับ Eagle of No อีกครั้งวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรเชิญติดตามรับฟังได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับเที่ยวเสือไฟในบรรดานักเดินป่าฝ่าดงหรือผ่านป่าต่างมีของที่แสวงหามาคุ้มตัว ที่มีกันส่วนมากก็จะเป็นคดทองแดงของสัตว์หรือพืชและเขี้ยวหมูตันแต่ที่น้อยคนจะมีคือนาช้างกำจัดเขี้ยวเสือโค้งป่องฟ้าเขี้ยวเสือไฟลูกดอกนาคาและอีกมากมายจำพวกนี้จะมีคุณพิเศษที่ต่างกันไปแต่สิ่งที่ผ่านป่าและผู้เดินป่าต้องการมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นเขี้ยวเสือไฟและวันนี้จะพาไปรู้จักกับเขี้ยวเสือไฟ และอาวุธที่จะสยบเสือไฟได้ครับเสือไฟเป็นเสือขนาดเล็กตัวใหญ่สุดก็ประมาณสุนัขอันเซเชียนแต่เป็นเสือที่หายากและถึงหาเจอก็ยากที่จะยิงมันตายได้ยากที่จะฆ่ามันได้ครับโบราณเชื่อกันว่าเสือไฟเป็นเสือที่มีอำนาจมากที่สุดในบรรดาเสือด้วยกันเสือไฟเป็นเสือที่มีตะบะแก่กล้าป่าที่ใดมีเสือไฟอาศัยที่นั่น จะมีสัตว์ป่ามากกว่าปกติว่ากันว่ามันสามารถล่องหนหายตัวได้คนธรรมดาหรือคนที่ไม่ได้ใส่พระดีจริงมีอาคมขังจริงไม่สามารถหามันพบได้เป็นเสือเล็กที่เกลี้ยกล่อแต่สุขุมเยือกเย็นฉลาดหลักแหลมแต่มันก็ไม่ได้หลายอย่างเดียวมันยังช่วยคุ้มครองป่าแทนสัตว์อื่นใช้หัวใจอ่อนเย็นของมันแบ่งปันเพื่อไม่ให้ข่มเหงสัตว์อื่น สัตว์อื่นก็สละหัวใจให้เสือไฟควักกินเป็นอาหารเขียวเสือไฟนั้นหากนำมาปลุกเสกของคอบูชาจะมีอำนาจมากนักมากถึงข้าหน้าผีป่านางไม้รวมถึงสัตว์มีพิษต่างๆก็ไม่อาจเข้าใกล้ไม่อาจทำอันตรายใดๆได้เลยมีพลังมนในการสะกดใจเป็นเมตตามหาสเสน่ห์และเป็นมหาปราบที่กำราบสิ่งชั่วร้ายได้สิน้นปัจจุบันจะหาเกจิอาจารย์เก่ง มาปลุกเสกเคียวเสือไฟให้มีฤทธิ์สมดังโบราณว่าไว้นานยากส่วนอาวุธที่ใช้ในการสยบเสือไฟหรือพวกสัตว์ป่าที่มีของทนสิทธิ์ในตัวกับพวกเคียวหมูตันหรือเสือเคียวกวงทั้งหลายลูกดอกนาคาในตำนานเป็นลูกธนูของนักรบวังบาดาลหรือพญานาคหรือที่เรียกกันว่านักรบนาคาเป็นลูกดอกพิษพญานาคซึ่งมีพิษแรงกว่างูเห่างูจงอางมากนัก สามารถฆ่าได้ทุกสิ่งในสมัยโบราณพรานป่ามักใช้พิษนาคาในการล้มเสือขนาดใหญ่หรือหมูป่าจำพวกเขี้ยวตันที่ดุร้ายพิษพญานาคในวรรณคดีกล่าวไว้ว่ารุนแรงถึงขนาดล้มยักษ์ได้ภายใน10นาทีและเนื่องจากไม่มีอาวุธล้ำสมัยเหมือนกับปัจจุบันลูกดอกพิษนาคาจึงนับว่าเป็นของวิเศษที่หายากยิ่งสูตรผสมพิษลูกดอกนาคา จะสืบทอดกันร,รุ่นสู่รุ่นของผ่านป่าเท่านั้นและก่อนจะถ่ายทอดเคล็ดลับและส่วนผสมพิษนาคาจะมีการดื่มเหล้าแช่งซึ่งเป็นเหล้าที่เปรียบเสมือนยาสั่งสาบ้านตนถ้าผิดกฎที่สาบ้านรับถ่ายทอดการผสมพิษนาคาก็จะมีอันเป็นไปตามเหล้าแช่งที่ดื่มเข้าไปก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเที่ยวเสือไฟถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ